นับว่าเป็นเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของเหล่า USER กันเลยทีเดียว เมื่อค่าย BROTHERSMUSIC ของติ๊กเจษฎาพรผลดี ต้นสังกัดของ 6 หนุ่ม PROXIE อย่างกัน คิม กรณ์ โชกุน อองรี และวิกเตอร์ ได้ประกาศจัดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของวงในชื่อ PROXIE The First Concert Access ในวันที่ 13 สิงหาคม 2566 ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี โดยหนุ่มๆ PROXIE ได้ฝากถึงเหล่า USER เอาไว้ว่าสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของ PROXIE ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ จะต้องมีความพิเศษและเซอร์ไพรส์แฟนๆ ทุกคนแน่นอนครับ พวกเรากำลังซุ่มซ้อมและฟิตร่างกายกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้โชว์ออกมาดีที่สุด เชื่อว่า USER ทุกคนจะต้องประทับใจแน่นอน ทั้งยังกล่าวต่อว่า และเร็วๆนี้พวกเรายังจะมีอัลบั้มที่แต่ละเพลงมีกลิ่นอายความเป็น PROXIE มากๆ ยังไงก็ฝากติดตามรายละเอียดได้ทาง Official และขอให้ทุกคนกดบัตรให้ทันจะได้มาร่วมสนุกกันและ Enjoy Moment ไปด้วยกัน พวกเราตั้งตารอที่จะได้เจอกับทุกคนนะครับ